ประเด็นอันไหนที่จะทำให้สินค้าเราเนี่ยมีโอกาสขายได้และขายดีเพิ่มขึ้น
โอเคค่ะ เราต้องเข้าใจ
ครับ
แพลตฟอร์มของเขาก่อนค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเข้าใจพื้นฐานอะไม่ว่าจะไปขายที่ไหนอะก็จะขายดีทั้งหมด
อืม
สิ่งแรกที่คุณควรจะรู้นะคะ คือคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าที่จะมาใน Shopee อะแสดงว่าเขาอะจะต้องมีคำค้นมาในใจ หรือมีความอยากได้ในระดับหนึ่ง
อืม
จะไม่เหมือนลูกค้าที่มาทาง
ครับ
Facebook ที่จะซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ที่ถูกกระตุ้น
อืม
เลื่อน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  feed อยู่ แล้วก็เจอสินค้าตัวนี้แล้วก็อยากซื้อขึ้นมาอะไรเงี้ยจะไม่ใช่นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Shopee เนี่ยเขาจะมีในใจ โอเค ทีนี้คำว่ามีในใจจะทำยังไงต่อ สมมุติเคสนี้นะคะ เวลาลูกค้าค้นมาเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ ก็คือลูกค้าค้นหามาในคำนั้นที่เราแข่งขันเนี่ย อย่างแรกเลยค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้าด้ามพลาสติกอย่างดี แป้งไม่แนะนำนะคะ แนะนำไม่ใช้คำว่าไม้กวาดดอกหญ้าแล้วเว้นวรรคคำว่าด้ามพลาสติกอย่างดีออก
อืมอืมเหตุผลคือ
ไม้กวาดอย่างเงี้ยคนนี้อย่างเงี้ยดี มันจะทำให้ติดมากกว่าค่ะ อย่างเงี้ย ไม้กวาด
อืมอืม
เว้นวรรคไม้กวาดดอกหญ้า คือตะเกียบที่แป้งให้ search อะค่ะคำว่าไม้กวาดอะ
ครับ
ไม้กวาดอันดับหนึ่งก็ต้องใส่ไม้กวาดเว้นวรรคไม้กวาดดอกหญ้า
อือฮึ
คือต้องใช้ keyword ประมาณ3
อืม
keyword หลักค่ะ และต้องเว้นวรรคทุกคำ
ครับ
อันต่อมานะคะ เราต้องเข้าใจค่ะว่าลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าจะกดฟิลเตอร์ไหน อันแรกนะคะคำว่าเกี่ยวข้องค่ะ เวลาคุณค้นหาจากในแอปพลิเคชันเนาะ
อืมอืม
สมมติพิมพ์คำว่าไม้กวาด อันแรกมันก็จะขึ้นสินค้าที่เกี่ยวข้องมา
ครับ
ซึ่งสินค้าที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ก็มักจะเป็นสินค้าที่แบบ อัตราการซื้อต่อการเข้าชมสูง หมายความว่าถ้าสินค้าของคุณอะลูกค้าเห็นเยอะ
อืม
แล้วลูกค้าซื้อบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสินค้าเพิ่งลงแล้วได้รับแบบว่าความต้องการเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้ค่ะเห็นไหมคะเนี่ย ซื้อ3แถม1อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไม่โชว์ในสินค้าขายดี มันจะมาโชว์ในเกี่ยวข้อง
ครับ
อันที่สองคือล่าสุดค่ะ ล่าสุดก็หมายความว่าเรียงตามสินค้าที่เพิ่งลงใหม่ ดังนั้นถ้าคุณขยันลงเห็นไหมคะเนี่ยที่แป้งเคยบอกว่าสินค้าหนึ่งให้ลงหลายๆอันอะอย่างอันเนี้ยเขาลง2อัน
อืมอืม ครับ เขาไม่ว่าเหรอในผมถามในมุมคนใหม่ๆอะมันลงซ้ำกันเขาไม่ว่าเหรอเขาไม่บล็อกอะไรเราเหรอลงซ้ำๆกันได้เหรอครับ
ลงได้ค่ะ แต่ว่าอย่าให้มันเป็นการสแปม คืออย่าเยอะเกินไป สมมุติ
อืม
ถ้าแป้งแนะนำอ่ะ จริงๆอาจจะไม่แนะนำให้ลงเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ แต่แนะนำว่าสมมติอันนี้เป็น1อันใช่ไหมคะ อันต่อไปอาจจะลงเป็น3แถม1
ครับ
เอ้ย อาจจะลงเป็น3อัน100
อือฮึอือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนรูปหน้าปกอันต่อไปอะค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เขาไม่เหมือนกันนะคะ
คือให้มันมีความแตกต่างกันบ้าง
อันนี้เขาเป็นใช่ค่ะ อันนี้เขาเป็นด้ามพลาสติกกับด้ามไม้ แต่แนะนำลึกกว่านั้นคือสมมุติพอคุณกดเข้าไปในอันเนี้ย
ครับ
ให้มีตัวเลือกขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ว่าด้ามพลาสติก ด้ามไม้ในอันนี้ด้วย
อืมอันนั้นขั้นตอนการ set up เนาะครับ
ใช่ค่ะ ในการลงสินค้า คือนอกจากจะลงด้ามไม้กับด้ามพลาสติกแยกกันเพื่อเพิ่มการมองเห็น ให้ลงเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อให้ลูกค้าด้วย
อืมโอเคครับ
อันต่อไปค่ะ สมมุติว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่ามีฟิลเตอร์อะไรบ้างเกี่ยวข้อง ล่าสุดนี้ก็คือขยันเท่านั้นที่จะครองโลกนะคะ อันต่อมาก็คือสินค้าขายดี อันนี้อาจจะเจาะยากนิดนึง ถ้าไม่ใช้ ad ตอนนี้แป้งว่ายากต้องพูดตรงๆ
ครับ ครับ ครับ
ตัวสินค้าขายดีตรงนี้ค่ะ คิดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเดือนนั้นน่ะ ร้านไหนขายดีก็จะได้อยู่อันดับบน ร้านไหนขายไม่ดีก็จะอยู่อันดับข้างล่างค่ะ
อือฮึ อือฮึครับ
เหมือนการ search Google ทั่วไปเลย
ฟัง
ทั้งนี้
อืม
แน่นอนว่าสมมติในฐานะที่คุณเป็นลูกค้า คุณคิดว่าคุณจะเลื่อนไปดูหน้า2ไหมคะ โดยปกติ
น่าจะไม่อ่ะ เลื่อนลงรูไม่ลึกอ่ะ
หนูซื้อตั้งแต่6อันแรกแล้วหนูอะ
ใช่ใช่เออเนี่ยเอาเท่าระดับสายตาที่เห็นเบื้องต้นก่อนเลยอยู่ในดูในหน้าฟีดแรกเนี่ยเออมีโอกาสขายได้สูงแน่นอนครับอืม
<chuckles> แต่มัน ใช่ ใช่ ยังไงก็ต้องทำยังไงให้ตัวเองอะค่ะ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่าโอกาสขึ้นมันยากอะค่ะ
อืม
ให้มันดักอยู่ข้างล่าง เนี่ย สินค้าที่ขึ้นข้างๆตรงเนี้ย ถ้าอยู่ในแอปพลิเคชันอะมันจะอยู่ข้างล่าง
อืมอืมอืม
ก็มันจะขึ้นว่าสินค้าที่เกี่ยวข้อง สินค้าที่แนะนำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ให้ทำแบบนั้นนะคะ ก็คือพยายามให้เราอะอยู่ในสายตาลูกค้าตลอดเวลา คิดง่ายๆ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคหลายคนบอกว่าลงสินค้าไปแล้วขายไม่ได้ คือต้องถามก่อนว่าคุณได้ทำอะไรให้มันขายได้หรือยัง
อืมอืมครับ
บางทีคุณลงไปเฉยๆ แล้วก็นั่งสวดมนต์อย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ช่วยนะคะ เราต้องพยายาม เราต้องเข้าใจแพลตฟอร์มเขาก่อนอะโอเคค่ะตอนนี้เราอะเข้าใจแล้วว่ามีทั้งหมด3อันเนาะที่มันจะเป็นฟิลเตอร์
ครับ ครับ
อันสุดท้ายก็เรื่องราคาค่ะ หลายคนก็มาจะค้นหาราคาจากน้อยไปมากก็มีค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาละ
อืม
และนี่เป็นสิ่งที่คนมักจะเอามาดักค่ะ อย่างอันเนี้ย12 บาทอะไม่ใช่ไม้กวาดหรอกค่ะ แต่เขาเอาพรมเช็ดเท้า ที่แขวนไม้กวาด อันนี้เขาไอเดียดีนะ เขาเอาที่แขวนไม้กวาดมาด้วย พอเขารู้ว่าคนซื้อไม้กวาดน่าจะซื้อที่แขวนไม้กวาด
อืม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 
อย่างเงี้ยคือเทคนิคดักลูกค้าจากฟิลเตอร์ราคา ถ้าลูกค้าใช้ตัวกรองค้นหาจากราคาจะเจอเราก่อน
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม้กวาดเรา
อืม
12 บาทนะ แต่ว่าเรามีการตั้งราคาดักลูกค้าไว้
อืมคือขายสินค้าอื่นด้วยในหมวดของชื่อสินค้าตัวนี้มีตัวอื่นเสริมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ค้นหาคำว่าไม้กวาด ซึ่งสินค้าที่เขาเลือกมาค่อนข้างดีนะคะ เขาใช้เป็นที่เก็บไม้กวาด
อืม อืมอืมก็คือเป็นสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกันแหละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราควรจะต้องติด 1 อันใน 4 อันนี้ อันนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะขายได้แล้วค่ะ ข้อแรกแบบฟรีๆ